เอาง่ายๆเลยครับพี่เอา
อยู่แล้วไง
แล้วพี่บอกน้องว่าเนี่ย ไม่ดีมาด่าใกล้บ้านเลย คือยังไงพี่
ผมวิ่งผ่านประจำครับเส้นเนี้ย
คือเราต้องการให้อร่อยนะ
แจ้งที่อยู่ไว้เลยนะ เดี๋ยวผมส่งให้เลย ถ้าไม่สะดวกมาก็ส่งให้
พี่ต้องดู
อยู่แค่นี้นะโทรบอกก็ได้แล้วไปเที่ยวด้วย
วิ่ง
ครับครับได้ฮะ
มาเอาก็ได้
มาประจำเลย
เอาก็ได้
วิ่งมาเอาที่สวน
ระยองอะไปมาทุกปี
พี่ดูคลิปนี้นะดรสุมิตานะพี่ดูคลิปนี้นะ
เลยก็ได้ ใช่ผมฟังทุกคืนครับ
ดรสุมิตาเนาะ
ครับ
อ้าวเราอาจารย์เดียวเนี่ย
ต้องถามเขานี่เขาเป็นคนดูพี่ขนาดเปิดเพลงฟังพี่สนใจ
นะ พี่งั้นไม่ต้องพี่ดูดรสุมิตาเลย ครับพี่ผมเอางานวิจัยดร
แต่ผมสัญญาณไม่ดีดูแป๊บนึงเดี๋ยวสัญญาณก็หนีสัญญาณก็หนี
อ๋อครับครับ ผมเอางานดรสุมิตามาทำเนาะแล้วก็
อ่า
คือมันปฏิบัติจริงพี่อันเนี้ยเดี๋ยวผมคุยกับพี่นะพี่ตอบได้เลยดรสุมิตาบอกว่ายิปซัมไอ้แคลเซียมโบรอน
อ่า
จำเป็นต้องใช้เนาะแต่ฉีดไม่พอ
อ่า อ่า
ยังไงชอบไม่ชอบต้องใส่ยิปซัมพี่นึกออกนะ
อ่า
พี่ครับผมทำตามเป๊ะเลยพี่นะทำตามเป๊ะฮะนะ
อืม
นี่พี่กบครับต้นนี้ใบแก่แล้วพี่กบ
เ
ไม่ออกดอกครับ
อืม
ราจะได้ มีพลังว่าเราต้องปลูกของเราได้พื้นที่เรายังปลูกเนี่ย
ดินทรายเหมือนกันเนาะเราดินทรายเหมือนกันฮะ
ดินทรายของผมแดง
ที่จะ
ครับ
กว่านี้อีกครับ
ค่อน
อ๋อพี่
ดินแดงกว่านี้อีก
ประมาณถ้าอีก2 งานมั้งที่จะปลูกไปที่จะโค่นไผ่ออกอ่ะ
อ๋อ
ประมาณไร่นึง
ครับได้พี่ได้ฮะ
พี่ประไพใช่ไหมฮะ
ที่เยอะแยะที่จะปลูกอะยังบอกค่ะ
ครับ
อ่า
ที่อยู่ที่ไหนครับพี่ครับ
เห็นอย่างเงี้ยนะพี่แรงบันดาลใจเลย
ผมอยู่บ่อทอง
ครับได้
บ่อ
ครับ
อยู่อำเภอบ่อทองเนี่ย
ทอง
อำเภอบ่อทอง
อยู่ห่างอำเภอ3
เออ
กิโล
อ๋อ
อ๋อ
บ้านอยู่ห่างอยู่ใกล้ตลาดเนี่ย3 กิโล
ครับเด็กในเมืองดิ
อ๋อ เออ วันนี้เห็นบอกว่าจะมาหาเนี่ยจริงๆแล้วตั้งใจจะมาจองทุเรียนเนี่ย
ตั้งใจ จะมาเอาปุ๋ยเอายา
คุณดีดูดิ
อายิบซ้ำ
ที่พูดด้วยไง
อืม
จองทุเรียนด้วย
ทาง
เออ
จะเลยสี่แยกแล้วเห็นไหมเขาบอกว่าโทรสิบอกไม่โทรโทรบอกเนี้ย
นะ
เอาโทรสักหน่อยเขาไม่รับว่ะ
เออ
จะวางอย่างแล้วนะอโหลขึ้นมา
พอดีเมื่อกี้ พี่ก็มาจากไหนนะพี่มาจากตราดนะ
เออมาจากตราด
ฮะเพิ่งกลับไปฮะ
อ๋อ
อืม
ก็วิ่งผ่านไปเนี่ยเขายังสงสัยเอ๊ะคิดสงสัยบ้านนี้หรือเปล่าว่ารถเยอะข้างทางเขาว่า
เดี๋ยวต้อง อ๋อ ครับครับฮะ
พาเลี้ยวเข้าไปใช่กองปุ๋ยกองอะไร
พี่ก็มา คือทุกคนนะครับพี่ต้องทำได้ดีกว่าผมหมดแหละแต่นี้ว่าต้นทุนครับสูงกว่า เรามีเป็นโรคนะครับผมไม่เป็นครับนะฮะ
อืม
คือเดินดูได้ครับไม่มีเป็นนักต้นเดียว
อืมเดินดูได้นะ
มันเป็นความฝันนะคะทำทุเรียนได้แบบขอให้แค่ปลูกเป็นต้นแล้วโตวันโตคืนไม่ใช่แหมหมองลงไป นี่พยายามปลูกมาตั้งกี่ปี
ครับ
โอ้โห
แล้วปลูก
ครับนะ
เนี่ย
เคยซื้อไอ้เจ้าที่เขาบอก300 กว่าบาทต้นใหญ่อะเอาไปปลูกพอปลูกได้พอเข้าปีที่3ใบมันหล่นแล้วมันก็ตายมัน
อ๋อ ก็ไม่ นะ เดี๋ยวลองดูใหม่เนอะ
ให้น้ำอยู่อะ
พี่อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวผมมีปุ๋ยให้พี่ลองนะมีปุ๋ยมี งานวิจัยของดรทำตามเลยครับพี่จริงๆเราไม่ต้องอะไรเยอะครับพี่ได้ผล
เนี่ยมีดอกเริ่มบานมีบานบางส่วน
นี่แหละ พี่เลยถามว่า เราจะเริ่มตั้งแต่แบบลงมือแบบเอาไปลองก้นหลุมนี่ไงมันจะเริ่มแบบนี้เลยไง
อ๋อพี่ยังไงแล้วแต่ห้ามลองนะไม่ต้องลองก็หลุม
ไม่ต้องลองเหรอ
ไม่ต้องลองพี่ถ้าจะลองพี่ต้องใช้ตัว มีอีกตัวถ้าพี่จะลองนะแต่พี่ผมไม่แนะนำพี่ปลูกไปก่อน
โอเค
แต่อย่างนี้นะพี่เนาะ
ตามทำตามที่บอก
พี่ปลูกซ่อมหรือปลูกใหม่
จะปลูกใหม่สิ
ไม่
ปลูกใหม่พี่หว่านโดลไม้เลยหว่านโดลไม้แล้วไถพรวน
ไม่ซ่อมเลย
พี่ไม่ต้องไปเอาลูกรังมาอะไรก็ได้พี่ผมก็ทรายเหมือนกัน
มันไม่ไถไม่ได้อ่ะมันเป็นแบบ
เหรอ
ไผ่เราจะโค่นไผ่ออกต่อแต่ต่อไปต่อไผ่มันจะผุใช่ไหม
อ๋อจริง ครับ
เราจะไปปลูก ในพื้นที่ตรงนั้น
พี่อย่างนี้เนาะเอางี้แล้วกันพี่เขาดินเอาโลไม้สัก2-3 กำมือเขาดิน เขาเฉพาะจุดปลูกถ้าถ่ายไม่ได้นะ
อ๋อจุดที่อย่างนี้
จุดจะปลูกต้องโดโลไม้นะเขาดินหน่อยลดค่า pH ดินฮะ
อ๋อ ได้มัน
เพราะดินทรายเรากดแน่นอนฮะเป็นกรดฮะแล้วลมภาคตะวันออกเราด้วยฮะ
เพราะไผ่มันก็เป็นร่องของมันยังไม่เคยมีเราจะเอาพื้นกลางที่มันไม่มีเนี่ยปลูกไง
อ๋อได้พี่งั้นก็โดโลไม้หวานเขา
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ปลูกอย่างนี้
ครับไอตัวรองก้นหลุมไม่ต้องพี่ไม่ต้องฮะไม่ต้อง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราเติมหน้าดินนะฮะพี่ดีกว่า ลองที่สำคัญคือต้องโดโลไม้ปรับค่า pH ดินฮะสำคัญสุดเลยฮะ สุด
ที่เนี่ยขั้นแรกที่จะซื้อไปนี่คือไปจัดการไอ้ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยปลูกมา7 เดือนแล้ว7 เดือนแล้วมันก็โตโขนะมันขนาดนี้แล้วนะ
อ๋อ ฮะ
แต่ที่ว่าเรายังไปไม่ถูกสูตรปุ๋ยของเขาใช่ไหมเราก็แค่ใส่ปุ๋ยธรรมดาอะไรเงี้ย
ครับ พี่ใส่สูตรอะไรครับ
2577
พี่เปลี่ยนใหม่พี่เปลี่ยนใหม่พี่เปลี่ยนใหม่ลองดูพี่เปลี่ยนใหม่
พอไปถามเขาเขาบอกให้ใช้ปุ๋ยอะไรตาหัวม้าหัวอะไรไม่
อะไรไม่ต้องสนใจเราเอาเลโซเนี้ยพี่
ก็จะเอาสูตรนี้แหละ
ผู้ชายเขารู้ถามเขาดูอ่ะเขารู้
เนี่ยเราก็จะมาทางสูตรนี้ละ
15 5 20อ่ะเนาะ ใช่ไหมครับพี่ถามพี่ก่อน
เราก็จะมาสูตรนี้แหละ เพราะเรามาเราก็ต้องเอาสูตรของเขาแล้วเราต้อง
พี่ครับพี่ผู้ชายเขาเกรงใจพี่นะธรรมดาเขาถ้าเชื่อเขาจะใช้15 20พี่ครับถ้าไม่มีก็อันนี้ก็ได้พี่28
ที่ไม่สน
20เนาะปุ๋ยใส่ยางครับพี่ใช้ได้ นะ แล้วพี่จะโตต่างกันใบรองพื้นต่างกัน พี่เอาเน้นไนโตรเจนเยอะเดี๋ยวพี่จะถ่ายใบไปเรื่อยใบอ่อนออกใบนี้ร่วงใบเก่าร่วงพี่จะเจออาการนี้ แล้วยิบซ้ำพี่ก็ใส่ด้วย แค่นั้นแล้วพี่ก็งามแล้วพี่แล้วพี่ก็ใส่โดโลไมต์หน้าฝนยิบซ้ำหน้าแล้งพี่แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี633นะสลับกับไอเนี่ยพี่อินทรีย์เคมีและสูตรอะไรก็ได้พี่สลับกับ15
ที่
5 20
เอ๊ะเขาแก้ว633ไปซื้อที่ไหนครับผมถามที่ร้านสี่แยกพัฒนาก็ไม่มี
อ๋อเป็นอะไรก็ได้นะพี่ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอเป็นอินทรีย์เคมี
ล่ะ อ๋อ
ฮะไม่ต้อง fix นะเป็นอะไรก็ได้พี่
เดี๋ยว
คือเราจะเอาตัวจุลินทรีย์ใน633อะเอามาปลดปล่อยธาตุอาหารของพี่อะครับที่มันตกค้างอะเนาะ เดี๋ยวพี่ผู้หญิงเดี๋ยวก็งามพี่ไม่ต้องนั่นหรอกครับถ้าดินทรายถ้าลูกรังระดับ1,500แพงเนาะพี่ไม่ต้องก็ได้ครับ
แล้ว
อ่า
ไม่ต้องก็ได้พี่ยังไงเราเข้าดินเราดีกว่าพี่เอาโดโลไมต์เนาะ
อ้าวนี่แบบไม่ไปเหรอ1,500ไปไหมไปอยู่นี่แล้วว่ะ
นะ มันแพงนะพี่เนาะ
กูยอม
โอ้โห
ก็ไม่รู้ไง
พี่ก็สู้กันได้เดินนะพี่ฮะ
จะเอาทุกสูตรเอาทุกสูตรไงก็ยัง
เขาบอกว่า
ขอให้มันได้
บอกอยู่
ลูกรังดีเราก็เลย
กินเนาะพี่เนาะ
ที่สูตรนี่คือเอามาลงไว้หน้าบ้านเลย
สั่งลูกรังมา
พี่ครับแล้วสำคัญบ่อทองเขตผมเหมือนใกล้กันเนาะแต่เวลาร้อนบ่อทองร้อนกว่าผมนะ
ใช่ ร้อน
พี่สังเกตไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ร้อนร้อน
พี่ดูคลิปดร.สุมิตาเนาะ
อ่า
คำว่าโพแทสเซียมคือตัวหลังเนาะ0060ตัวหลังนะพี่
อ่า
ถ้าเราใส่ตัวหลังพอนะใบเราจะไม่ไหม้นะครับพี่ดูไหม พี่นึกออกไหมฮะ
แต่เวลานี้ของผมใบไหม้ไปตั้งหลายต้นแล้วแล้วก็ใบ
ครับ
เพราะมันไม่ได้
เหลือง
คือ
ใช้ไง
พอพี่หนึ่งพี่ใส่25 77 2เราไม่เติมเกินนะไม่เติมโพแทสเซียมเกินฮะ
เออ เนอะ
ถ้าเติมได้สูตรแล้วไม่ไหม้พี่
อ๋อ
เดี๋ยวผมพี่ดูงานวิจัยดร.สุมิตาเลยครับเนาะ
มันจะได้เติมอะไรก็คือยังคือปลูกไปยังไม่ได้ศึกษาไงเขาเข้ามาดูของคุณเขากำลังจะมาศึกษานี่ไง
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร แล้วพี่อย่างนี้เนาะพี่คุมโคนหน่อยพี่แล้วตีน้ำให้พี่รดน้ำยังไงครับ
ตอนนี้ใช้สายยางอยู่ครับ
อ๋อ
ยังไม่วางระบบ
แล้วเดี๋ยวพี่หาอะไรมาปิดโคนหน่อยเนาะแล้วพี่รดน้ำให้เยอะหน่อย
อ่า อ่า
ใบไหม้นะเราตีน้ำเพิ่มก็ได้ใบไม่ไหม้
อ๋อ
เราต้องเพิ่มโพแทสเซียมเลยครับพี่
อืม
จะช่วยใบไม่ไหม้
ซื้อไปอ่ะ
ไอตัวที่060อะพี่หรือปุ๋ยทยาง28
อืม
20ก็ได้นะจะช่วยได้เยอะพี่นะ
มี 06
พี่มันมีอะไรเล็กๆน้อยๆพี่ไม่ต้องอะไรไปพ่นนะคือเรารู้ ได้งานวิจัยแล้วจะช่วยได้เยอะ
อืม
ผมก็ยังไม่ได้คลิปเรื่องนี้นะพี่กบเรื่องโพแทสเซียมยังไม่ได้พูดนะ
อ๋อ
พูดไปเดี๋ยวแค่นี้เขาก็ว่าเวอร์แล้ว
<laughs> ยังมีอะไรอีกครับผมฟังอยู่
ฮะ
ไม่ใช่อะไรก็เนี่ยก็ดูใบเขา
อาจารย์
แต่เราอาจารย์เดียวกันนะพี่ดูได้เลยเนาะ
เห็นไหม
อ่า
ดร.สุวิตาท่านจะบอกไว้เสร็จนะ
อ่า
ไอ้ตัวโพแทสเซียมสำคัญ
เราก็จะเอา สูตรนี้แหละ
ครับ ได้พี่พี่ผ่านทางบ้านผมเนี่ยบ่อยไหมมาบ่อยไหม
เขาบอกว่าครบ มาบ่อย
ปีที่แล้วมาหาซื้อทุเรียนไม่ได้กินทุเรียนเลยอ่ะ
อ๋อครับพี่
<laughs> มาเร็วไปมาเดือนมี
ได้ต้นไป
เออฮะ
นา
ได้ต้นไป
เดี๋ยวปีนี้ผมรับรองพี่จะได้กิน
รู้แล้วโหวิ่งผ่านเนี่ยวิ่งผ่านแท้ๆเลย
ทุเรียนเมืองนนท์ในราคาทุเรียนระยองเนาะ
ประจำโอ้
เดี๋ยวมาดูในสวนเลยครับเนาะผมทำแนวเนี้ยพี่คือผมไม่ได้เร่งอะไรนะพี่ครับถ้าทุเรียนเร่งเนาะพี่จะกินเนื้ออีกแบบนะพี่นะของผมจะไม่ได้เร่งนะ
เออไอ้ที่เม็ดขาวเนี่ยผมก็โดนปีที่แล้วอ่ะ
ครับอีกแบบหนึ่งกินแบบมันไม่เหนียวพี่นึกออกมันกินสวบๆกรอบๆสวบๆอ่ะพี่
ใช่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 
มันไม่แน่นนะอันนี้จะ
ไม่รู้ แล้วพี่ขอให้เป็นทุเรียนซื้อมาพี่กินเกลี้ยงเลยอ่ะ
อย่าเพิ่ง อาจจะโม้ก็ได้พี่ลองดูก่อนนะพี่
ภูเขาไฟ
แต่
ทุเรียนอร่อย
ผมก็
ไม่เคย
มันจะรู้เลย
กินนะปีที่แล้วอ่ะ
ได้ทุเรียนสักที่
ครับ
ภูเขาไฟผมก็กินนะแต่เม็ดขาวเม็ดไม่แดง
ครับ บางทีมันเกิดจากการเร่งฉีดธาตุอาหารเร่งเนาะพี่เนาะ
แล้วเนื้อก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่
ครับจะไม่แน่นเนาะไม่แน่นไม่เหนียว
อ่ะเนื้อแข็ง
ครับพี่
อ่า
เดี๋ยวปีนี้ทั้ง ศรีสะเกษเรามีพวกเยอะนะที่นั่นอยู่หลายคน
อืม
ผมก็พยายามให้ใช้ตัวยิบซ้ำเพื่อจะได้อร่อย
เห็นไหมเขายัง ปลูกได้หมดเลยเห็นไหม
ครับปลูกได้หมดพี่ดินทรายก็ดินทรายเหมือนกันฮะ
เออ เราไปเห็นอย่างเงี้ยเราปลูกเราต้องได้
ครับ ได้พี่
ถ้าพี่ทำได้ตรงนี้พี่จะปลูกเพิ่มอีกประมาณ40 ต้นแล้วยังจะมันก็จะมีพื้นที่อีกเดี๋ยวจะพ่นมันจะติดกำแพงบ้านเลยพ่นออกปลูกอีกปลูกได้อีกเป็นร้อย
เด็ก เด็กตลาดเนี่ยทราบมาดู <laughs> พี่ครับถ้าเรารู้จากธาตุ
มันเป็นความฝันนะไม่ใช่มาสร้างอะไรไม่ความฝันที่ว่า
เขาปลูกมานานแล้วปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายอ่ะ
เราต้องอยากจะมีทุเรียนไงเราเห็นแบบ เขาบอกว่าต้องไปมีที่เขาใหญ่ถึงจะได้มึงจะเอาเงินไหนไปซื้อที่เขา
ไปที่
อืม
ใหญ่
พี่ครับพี่เอาเบอร์โทรผมไปเนาะเอาเบอร์โทรผมไปไม่ต้องซื้ออะไรผมหรอกเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ
อืม อืม
พี่ปลูกได้
เนี่ยมาซื้อปุ๋ยที่
นะ
บ้านหมอชีวกเนี่ยไปกระสอบหนึ่ง
อ๋อ
พี่รู้จักไหมอยู่ตรงเนี้ยเลยศาลเจ้าไปเนี่ย
อ๋อครับครับ
ศาลเจ้ามังกรเนี่ย
ปุ๋ยอะไรครับ
ไม่รู้เขาขายปุ๋ยอะไรไม่รู้เขาขายให้ผมไปกระสอบหนึ่ง
อ๋อ
เขาว่าดีก็ซื้อไปอ่ะ
เพราะว่าดี
เข้าใจแล้วคือพี่
ก็เราฝึกเรา
เราเอางานวิจัยนะรองรับแล้วพี่จะได้เอ้ยใบไหม้แล้วแก้ด้วยน้ำด้วยแก้ด้วยเพิ่มโพแทสเซียมเนาะอะไรเงี้ยพี่ต้องแก้เป็นเปาะๆพี่เนาะ
เออ อ่าอ่า
ใช่เพราะนี่คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
ครับมันไม่
เราแค่ปลูกมาแล้วก็ใส่ตามแค่พื้นของเราเฉยๆ
ครับพี่ได้ไม่เป็นไรพี่
เพิ่งจะ ก็ยังแก้ทันก็ยังแก้ทัน
โตขนาดนี้แล้วไม่มีปัญหา
เออ
ยังแก้ทัน
ทัน 100%
เกือบเมตรแล้วครับตอนนี้
ทัน 100% พี่ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเหลืองไม่เขียวอะไรแก้ได้หมด
นะ อ๋อ
ครับพี่นะ
แต่ที่เราดูว่า มันก็รู้ภาพรวมมันเหมือนกับเจริญเติบโตดีอยู่
ตอนนี้กำลังถอดยอดแดงไปหมดเลย
นะพี่เดี๋ยวพี่ ทำตามเราบอกแนะนำพอครับพี่เนาะ
คอยกลัวแต่ กลัวแต่เพี้ยมันลงเนี่ยเพี้ยมันลงไป2
นะ
ต้นแล้วอ่ะ
อืม
จักรจันทร์จักรจันทร์
โอ้ใบไม่ไหม้งอๆแล้วร่วงเนาะ
ครับครับ
ครับครับ เดี๋ยวลองดูครับลองดู
ยอด ยอดอะไรยอดไหมยอดดำเลย
ครับครับเรื่องผมจะ
เดินดูได้
มันมีใบแต่มันน้อยครับพี่มันน้อยไม่ใช่ไม่มีนั่นมีน้อยฮะ
อืมอืม
อืม
แต่เห็นดอกแล้วโอ้โหดอกโตมาก
ครับ
<laughs> ที่บ้านน้องดอกมันไม่โตอ่ะดอกมันยังเล็กๆอยู่
ครับ
เขาไป
อืม
แล้วช่อก็ไม่ยาวอย่างเงี้ย
ผมจะ
เขา
ช่อสั้นๆนะ
ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรนะ เขาปลูกไว้ข้างๆครัวเขาบอกเอาน้ำแบบน้ำประปาหยดเลยนะเวลาล้างถ้วยล้างจานนะที่ดู
นะ
เนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ยแต่ต้นมันใหญ่อ่ะ
ของเขาขั้วไม่ยาว
พี่เห็นไหมของผมเนี่ยเป็นน้ำ
อันนี้ขั้วยาว
ก็ยาวเนาะ
ขังเลย
อ่าขั้วยาว
พี่ดูตรงเนี้ยตรงบีเดินเมื่อกี้สูงนี่ต่ำเนาะ
อืม
แล้วพี่เราไปยกโคกให้มันสูงอะพี่ครับเดี๋ยววันหนึ่งถ้าสูงกันไปพี่ผู้ชายผมจะเดี้ยงสอยดอกเพลินๆลื่นตกโคกขาเขอเดี้ยง
<laughs>
ไม่ต้องอะไรคือเป็นพนมร่องหน่อยก็พอแล้วครับ
เอ้ยนี่ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ยดูตัวอย่างนั้นแหละเห็นไหม
นะ ผมไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ยแค่นี้ฮะ
พื้นที่เขาเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ไอ้ที่บ้านผมมันจะเป็นน้ำดันขึ้นครับ
อ๋องั้นต้องถมหน่อยพี่ต้องถมอ๋อถ้างั้นเกินไปเนาะอันตรายพี่ต้องถมหน่อยฮะ
เนาะ อ่า เวลาหน้าฝนมันจะฉ่ำไปหมดเลยแต่หน้าแล้งอ่ะ
อ๋อน้ำซับป่ะเนาะพี่เนาะเป็นน้ำซับแบบนั้นไหมพี่
อ่า ฮะ
ใช่
เป็นแบบน้ำซับไหมครับ
ใช่
มันจะประมาณ
อ๋อ
ใช่ใช่
นั้นแหละ
ครับพี่ฮะ
แต่นี่มันไม่ซับเนาะ
น้ำแดงสนิมขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ซับขนาดนั้นพี่ของผม
หน้าฝน
พี่เห็นไหมจริงๆตอนเนี้ยไม่มีใครไม่ค่อยอยากเข้าสวนแล้วทุเรียนมันจะนอนมันเหี่ยวพี่ดูอาการเนี่ยฮะ
อืม อืม
ทุเรียนนอน
มันเหมือนทุเรียนอาการพี่มองเนี้ยมันเหมือนฝนเพิ่งตกหายใหม่ๆพี่ว่าไหม
ไม่เคยเจอเลยอ่ะ
อืม
พี่ลองดูฮะ
ไม่สามลูก
เดี๋ยวพี่ลองใบมันจะสะท้อนแสงเงานะฮะ
ใช่ใช่
พี่กบลองดูครับมันเหมือนฝนเพิ่งตกหายใหม่ๆอ่ะพี่
อืม
ใบยัง
อ๋อ
เมื่อวานไม่ตกแล้ว
เงาเยี่ยมเลยอ่ะ
ว่าตรงไหนที่มัน เนี่ยเอาแหลมๆนี่คือมันเป็นลูกของมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นี่ฮะบรรยากาศตอนนี้นะครับพี่ประไพมาชมสวนแล้วก็
ต่อไป
มาหายิบซ้ำไปด้วย
ไม่เคยเห็นว่ามันออกมาเป็น
พี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตอนเป็นลูกพี่มาเลยไม่หวงพี่รู้จัก
อืม
ยิบซ้ำมันหายากครับบ้านผม
ทางแล้วพี่เลือกเข้ามาเลย
<laughs>
ไม่มีเลย
ไม่ต้องขอผมก็ได้พี่มาเลยฮะ
หาร้านไหนก็ไม่มี
แหมคนบ้านเดียวกันพี่ เอาต้องเอาให้ได้ เสียชื่อแล้วดิเด็กตลาดเอา
มันเจริญมันเติบโตได้มันต้องได้อะ
ต้องได้พี่
มันต้องมีความหวังที่จะเห็นลูกมันละอ่ะ
เราต้องคิดอย่างนั้นถ้าเราคิดว่าไม่ได้มันก็ไม่ได้พี่ฮะ
น้ำเรามีอยู่แล้ว
ใช่ฮะเราต้อง
เพียงแต่เราไม่มีพื้นดินเหมือนเขาหมดนะเขาต้องเป็นลูกรังนะอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องสู้ๆครับ
แต่เราเพิ่งแค่ดินทราย
นะ ครับ
ใจสู้
แต่ทรายนี่
นะใจสู้
ทรายเราก็ปลูกไผ่มาหลายปีแล้วนะมันก็
ครับ
ทิ้งความงามมันก็ในพื้นดินอ่ะเพียงแต่เราต้องไปปรับ
โอ้ยรากไผ่เวลามันตายมันก็โป่งดีด้วยพี่ยิ่งดีนะ
มันผุ
ใช่ใช่
ยิ่งดีพี่ไม่มีปัญหา
โอ้ดีด้วย
จ้านี้เขาจะเงาบอกให้ปลูกอีกปลูกให้หมดบอกครูไปให้มันสำเร็จก่อนเถอะสัก50 ต้นก็ยังดีก่อน
นะ ต้องลุ้นพี่
แล้วเราเพิ่งไปเรื่อยๆก็ไม่สาย
อย่างนี้เปล่าครับพี่เปียกอย่างนี้ว่า
ไม่สาย นะอันนี้ลาไปติดครับลาไปติดฮะ
เหรอ
นี่แล้วกิ่งมันล่ะ
เป็นลาไปติดนะฮะ เดี๋ยว ฮะ
กิ่งมันที่บ้านอ่ะจะต้อง เอาไว้อย่างนี้เลยไหมหรือว่าต้องแต่งขึ้นมาแต่งขึ้นมาอีก
พี่ปล่อยก่อนสักปีนึงแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยแต่ง
อ๋อ
ตอนนี้ปล่อยเอาทรงก่อนพี่เอาทรงมาเลือกก่อนนะพี่
อ๋อ ของผมก็กิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งไปทำอะไรฮะ
ต่ำๆอย่างเงี้ยยังว่าจะเอาออกดีหรือไม่เอาออกดี
เดี๋ยวใบถ้าใบเรายังน้อยเนี่ยอย่าเพิ่งนะให้ปรุงอาหารก่อนฮะถ้า
นะ
เออ
เราไปแต่งมันจะเหลือพงลงครัวน้อยไม่ balance กับลำต้นฮะ
อ่าอ่า
ปีแรกยังไม่ต้องทำอะไรกันเลยครับ
เห็นไหม ยาวกันไกลไม่ดีไม่ใช่นะ
ครับปีแรกปล่อยไปก่อนฮะ
<laughs> ผมไปหาหนีบกิ่งที่มันเล็กๆอ่ะ
อย่างนั้นเอาได้พี่เอาได้ฮะเอาได้
อ่า กิ่งใหญ่ผมไม่หนีบหนีบเด็กไปปล่อยให้มันสั้นอย่างงี้ไง
ครับ ครับนะ
มันอยู่ใต้ร่มเนี่ยผมก็ไปหนีบออก
ฮะ ฮะ เนี่ยมันเหมือนกับฝนตกหายใหม่ๆเลยพี่กบ
อ่า
อืม
ใบมันฉ่ำอ่ะพี่
แสงสะท้อน
พี่มองว่าไหม
เนี่ยใบมันสดชื่นมากๆเลย
ครับ
ใบอ่อนก็ ออกมาเยอะครับ
ครับ
โอเคเลยครับ
ไม่ต้องกลัวไปอ่อนเงี้ยดีพี่กบจะได้
ครับ
<coughs> ทำไปอ่อนพร้อมดอกไปเลย
เนี่ยเพื่อนๆครับ
ก็ว่าไปอ่อนทับดอกของน้องผมหักไว้ก่อน
ถ้าไม่ทันแล้วงานเข้าครับเดี๋ยวจะร่วงครับ ต้องให้มัน
โอเคขอยุติ
ผมดอกบานก็เริ่มแก่พอดีครับ
คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับ
เหลือน้อย
แล้วพบกับคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ